จาก Ep ที่แล้วเราก็ได้คุยถึง Intro เกี่ยวกับ Information Design นะครับว่าคืออะไร Ep นี้จะมาต่อยอดจาก Ep ที่แล้ว โดยจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการนำ Information ที่เราได้ จากการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Information Architecture ไปใช้ในระบบต่างๆของเรานะครับ โดยสิ่งที่จะพูดถึงในตอนนี้หลักๆ ก็จะมีเรื่อง Site Map Navigation Information Hierarchy แล้วก็มีจากตอนที่แล้วก็คือ Information Architecture สิ่งเหล่านี้ศัพท์เต็มไปหมดเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง และมันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง เวลาที่เรานำไปใช้งาน ควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลังครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาธิคุณ สวัสดีครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ Ep นี้จะเป็นภาคต่อจาก Ep ที่แล้วนะครับ ยังอยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับการ Design Information หรือ Information Design เนาะว่ามันจำเป็นอะไรยังไงบ้าง ถ้าใครยังไม่ได้ฟังตอนที่แล้วก็กลับไปฟังก่อนก็ได้นะครับ แล้วมาฟังตอนนี้ต่อเนาะก็ความสำคัญของ Information Design เนาะ uh quick recap ก็คือ Information เป็นสิ่งสำคัญมาก User เข้ามาในระบบเรา ต้องการเข้าใจ Information แลกเปลี่ยน Information เนาะเพราะว่าเราอยู่ในโลกดิจิตอลใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญก็คือ Information เนี่ยแหละ ทีเนี้ยปัญหาหลักก็คือว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเสพหรือเข้าใจ Information ปริมาณมากได้ง่ายนะครับ ดังนั้นมันเลยจำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Information Design เกิดขึ้น ก็คือการจัดระเบียบข้อมูลให้มันเข้าใจง่าย Information Design ไม่ใช่แค่การทำให้หน้าจอสวยอย่างเดียวเนาะ อันนั้นไม่ใช่ Information Design อันนั้นคือ Visual Design นะครับ โดยใช้ Information เป็นเครื่องมือในการทำให้มันสวย Information Design คือการมองกลับไปอย่างความสัมพันธ์ของข้อมูล ข้อมูลอะไรที่มันเกี่ยวข้องกัน ก็ต้องควรอยู่ด้วยกัน ข้อมูลอะไรที่มันแตกต่างกันเป็นคนละเรื่องก็ควรจะอยู่คนละที่ ทีเนี้ยไอการที่จะมองว่า information อะไรมันเกี่ยวข้องหรือมันไม่เกี่ยวข้องอะไรควรอยู่ด้วยกันอะไรควรอยู่แตกต่างเนี่ย มันก็ต้องเกิดจากการใช้ sense ของเราเหมือนกันนะครับ ในการลองกรุ๊ปดูแล้วต้องอาจจะมีการไป test กับ user เกิดขึ้นด้วยก็มีเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าไอ้ที่เรา sense เราอ่ะบอกว่าข้อมูลอะไรควรอยู่ด้วยกันเนี่ย user คิดเหมือนเราจริงป่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เคยเอาไป test โอกาสที่ไอการ grouping การรวบรวมข้อมูลอะไรอยู่ด้วยกันอะไรแตกต่างกันอยู่คนละกลุ่มอะไรเงี้ย มันจะถูกต้องตรงกับที่ user คิดจริงๆอ่ะมันก็มีโอกาสผิดพลาดนะครับดังนั้นก็เลยต้องมีการ test เกิดขึ้นก็ตาม process ย้อนกลับไป episode แรกๆนะเกี่ยวกับพวก design thinking ของทาง Pruxus เราที่มีแบ่งเป็น understand create test สามขั้นใช่ไหมครับเมื่อเรา create หรือขั้นตอนของการดีไซน์เนี่ย information ขึ้นมา อย่าไปคิดว่ามันจะถูกมันต้อง test กับ user ด้วยนะครับถึงจะมั่นใจได้ และการที่เรากรุ๊ปข้อมูลเข้าหากันอยู่ด้วยกันเนาะมันก็จะออกมาเป็นอยู่ในรูปแบบคล้ายๆกับนึกถึง org chart ขององค์กรเนาะที่มันเป็น เอ่อ diagram เนาะมีแบ่งจากบนสุดเป็น ซี อี โอ แตกลงมาอาจจะเป็น ซี เอ็ม โอ Chief Marketing Officer ซี เอฟ โอ Chief Financial Officer ใต้ Chief Marketing Officer ก็จะมี ทีม Marketing ก็จะมีข้อมูลที่เป็นสับย่อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ทั้งหมดรวมกันก็จะกลายเป็นอยู่ใต้บริษัทเดียวกันนะครับมองบริษัทนี้ก็คือระบบของเราแอปของเราหรือเว็บไซต์ของเราใช่ไหมแอปของเราหรือเว็บไซต์ของเรามีข้อมูลอะไรบ้างก็จะมีแบ่งย่อยๆเป็นหมวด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 นะครับซึ่งไอ้พวกข้อมูลเนี่ยการแตกย่อยออกมาทำเป็น org chart ของข้อมูลเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า information architecture นะครับที่พูดไปใน อี พี ที่แล้วมันเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของข้อมูลในระบบของเราเนาะเราเองควรจะต้องจัดระเบียบสร้าง information architecture ให้ได้ก่อน เพื่อที่จะได้ให้ข้อมูลมันอยู่เป็นหมวดหมู่และการที่ user จะเข้าใจว่าระบบเรามีข้อมูลเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้าง มันก็จะง่ายขึ้นนะครับถ้าข้อมูลมั่วซั่ววางเละเทะเต็มไปหมดเนี่ย โอกาสที่ user จะหา information ที่ user ต้องการก็ยากนะครับก็นึกถึงห้องที่รกเนาะเข้ามาถึงไม่มีการแบ่งหมวดหมู่อะไรใดๆเลยเลยเข้ามาโอ้โหจะหาถุงเท้าข้างนึงมันอยู่ที่ไหนวะมีข้างนึงวางอยู่บนเตียงอีกข้างนึงไปอยู่ในตู้ แล้วถุงเท้าคู่สีแดงคู่สีเหลืองมันจะไปหาอยู่ตรงไหนวะ แม้กระทั่งตัวเราเองเป็นคนวางเราก็ยังจำไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราจัดหมวดหมู่สร้างระบบจัดเก็บถุงเท้าใหม่นะครับคือสร้าง information architecture ของของในห้องเนาะแล้วก็ถุงเท้านี่ก็เป็นหมวดหมู่หมวดหมู่หนึ่งของของที่อยู่ในห้องเราใช่ไหม โดยการที่เราเอาถุงเท้าทั้งหมดมารวมกัน และถุงเท้าอาจจะมีเอาไปใส่ในกล่องเล็กนะครับแยกเป็นหมวดหมู่เป็นกล่องถุงเท้าทำงานถุงเท้าเที่ยวอะไรเงี้ยถุงเท้าไปเที่ยวต่างประเทศหนาวๆใช่ไหมทั้งหมดแบ่งเป็นกล่องเล็กกล่องเล็กทั้งหมดรวมกันเป็นกล่องที่ใหญ่ขึ้นนะครับและกล่องใหญ่นี้เอาไปใส่ในตู้ที่เรา แปะป้ายว่าเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าทั้งหมดนะครับซึ่งในตู้นี้ก็จะมีทั้งเสื้อกางเกงอะไรเงี้ยเสื้อก็มีแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับแล้วก็เก็บรวมกันเป็นที่เป็นที่เป็นที่อย่างเงี้ย การที่ตัวเราเองจะกลับมาข้างหน้าหาเสื้อผ้าที่ต้องการชิ้นไหนไหนก็เจอได้ง่ายเพราะว่ามันมีการจัดหมวดหมู่ตาม structure ของ information architecture นะครับซึ่งในที่นี้ก็จะเห็นว่าเราก็สามารถจัด information ของของที่อยู่ในห้องของเราได้ใช่ไหมครับเพราะถ้าเราลองมองเนาะ information คือข้อมูลที่มันเก็บอยู่ในหัวเราใช่ไหมถ้าเราจัดหมวดหมู่ของที่เกี่ยวข้องกันอยู่ร่วมกันได้ เป็นหมวดหมู่ที่ make sense ตามเซนส์ของเราเราจะจำได้ง่ายแล้วเราจะกลับมาหาของได้ง่ายนะครับอย่าง information architecture ของของของในห้องเราเนี่ยนะก็จะมีอ่ะหมวดหมู่เสื้อผ้าทั้งหมดเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าใช่ไหมอาจจะมีตู้ของเล่นตู้เก็บแกดเจิตไอทีอะไรเงี้ยเนาะในตู้เก็บเสื้อผ้าก็จะมีแบ่งสับย่อยออกมาเป็นอ่ะเป็นหมวดเสื้อหมวดกางเกงหมวดถุงเท้าอะไรเงี้ยเนาะหมวดชุดชั้นในในหมวดถุงเท้าก็จะมีแบ่งเป็นถุงเท้าทำงานถุงเท้าเที่ยวอะไรเงี้ยถุงเท้าเที่ยวต่างประเทศหนาวๆแบบที่เมื่อกี้บอกไปใช่ไหม พอมี structure ที่ชัดเจนแบบนี้ข้อมูลแต่ละอย่าง make sense กับที่ที่มันอยู่ คนก็จะกลับมาหาของได้ง่าย ตัวเราเองก็หาของได้ง่ายนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงขั้นต่อมาเนาะเราสร้างสิ่งเรียกว่า information architecture ที่มันเป็นเหมือน diagram ใหญ่ที่แบ่งหมวดหมู่ของ information ต่างๆ ที่ระบบเรามีเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเอาไปทำอะไรต่อได้ information architecture เอาไปให้ dev เขียนโปรแกรมเลยได้ไหม ไม่ได้เนอะ dev ดูก็อาจจะแล้วยังไงนะ คือสิ่งที่ dev ต้องการไม่ได้ต้องการว่าความสัมพันธ์ information ทั้งระบบคืออะไร ซึ่งโอเคอะ dev อาจจะต้องการข้อมูลพวกนี้นิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อเอาไปทำ database design แต่มันก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่าเวลาที่เราดีไซน์มันก็จะต้องมีแบ่งเป็นหน้าใช่ไหมเป็นเพจเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือเป็นแอปเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งเป็นเพจเป็นหน้าๆใช่ไหมทีนี้ไอ้แต่ละเพจเนี่ยมันก็จะมี information ของมันอยู่ใช่ไหม information architecture ที่เราสร้างมาเนี่ยมันจะบ่งบอกได้เลยไหมว่าแต่ละหน้าของเว็บไซต์หรือแอปเราเนี่ยมันต้องมีข้อมูลอะไรบ้าง มันยังไม่ได้ซะทีเดียวเนาะเพราะว่า information architecture ที่เราวางมาเนี่ยมันคือ information รวมๆเรามีข้อมูลอะไรบ้างในระบบของเรารวมๆใช่ไหมข้อมูลอะไรเกี่ยวข้องกัน เช่นอาจจะมีเกี่ยวกับข้อมูลติดต่อของบริษัทเรา ข้อมูลที่อยู่ของบริษัทเรา ข้อมูล ไลน์ ไอ ดี ของบริษัทเราอย่างเงี้ยพวกนี้อาจจะอยู่ด้วยกันใช่ไหม แต่ว่าคำถามคือพอมันอยู่ด้วยกันคำว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอยู่บนหน้าเดียวกันหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ เช่น ถึงแม้ว่าเราจะมีข้อมูลติดต่อเต็มไปหมด แต่ว่าเราอาจจะมี ฟังก์ชันอะไรที่มันซับซ้อนขึ้น เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับตัวร้านของบริษัทเราเงี้ยเราอาจจะมีสาขาร้านแบบ ยี่สิบห้า ที่ทั่วประเทศไทยใช่ไหมแล้วเราอยากจะเพิ่มฟังก์ชันแบบมีแผนที่ที่คนสามารถ search หาสาขาใกล้ตัวเขาได้อะไรเงี้ย เอาข้อมูลทั้งหมดมาอยู่หน้าเดียวกันอาจจะเริ่มเยอะเกินไปนะครับ จาก Information Architecture เราก็สามารถงอกออกมาเป็นอีกสิ่งหนึ่งได้ เรียกว่า Site Map นะครับ Site ก็คือเว็บไซต์เนาะ Site Map คืออะไร Site Map ก็คือแผนผังที่บอกว่าในระบบเราเนี่ยแต่ละหน้า จะมีข้อมูลอะไรบ้าง อย่างตัวอย่างเมื่อกี้เนาะถ้าเราเป็น Information Architecture เนี่ยข้อมูลเราก็จะมีบอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทเราเกี่ยวที่ตั้งบริษัทเรา มีแบ่งเป็นข้อมูลแผนที่ใช่ไหมข้อมูลเอ่อ ไอ ดี ไลน์ ข้อมูลที่อยู่สาขาแต่ละสาขาอะไรเงี้ย แต่พอเริ่มลงเป็น Site Map เนี่ยเราเริ่มมานั่งอาจจะคุยกับทาง ไอ ที หรืออะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเราจะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกแผนที่การแสดงใช่ไหมซึ่งมันอาจจะแยกเป็นอีกหน้าหนึ่งเราอาจจะตั้งชื่อมันว่า store locator อะไรเงี้ยใช่ไหมซึ่งมันอาจจะแยกออกจากหน้าที่ชื่อว่า contact us in general หรือว่า about us อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันอาจจะแยกเป็นคนละหน้าเนาะอาจจะแยกเป็นสองสามหน้า และ Site Map เนี่ยจะเป็นการเขียนรายละเอียดบอกไปเลยว่ามีกี่หน้าบ้างนะครับ เอาเป็นหน้าจริงๆนะครับ ซึ่ง dev เห็นปุ๊บก็จะรู้ว่า อ๋อ ต้องไปเขียนเขาต้องสร้างออกมาเป็น สาม หน้า สามวิวอะไรของเขาเนี่ยเนาะ นะครับ ซึ่ง Site map เป็นสิ่งที่ทีม UX ต้อง develop ต่อจาก Information Architecture นะครับนี่คือ Site map นะครับ ซึ่งมันมีความคล้ายๆกับ Information Architecture เยอะเหมือนกันแหละ เพราะว่ามันคือการบอกถึงความสัมพันธ์ของข้อมูลเนาะ มีข้อมูลอะไรบ้าง แถมหน้าตามันก็เป็นแบบ diagram org chart อะไรเหมือนๆกันนะครับ ถ้ามองผิวเผินนี่มันเหมือนกันเลย เพียงแต่อย่างที่บอกเนาะ Information Architecture มอง Information เป็นชิ้นๆนะครับ มีข้อมูลอะไรบ้าง ส่วน Site map คือการมองไปยัง page ระดับหน้า มีหน้าอะไรบ้างนะครับในระบบ ก็คือจำนวนชิ้นที่อยู่ในไอ้ diagram site map เนี่ยมันก็เท่ากับจำนวนหน้าที่เรามี แต่มันไม่ได้จำเป็นต้องเท่าหน้าเป๊ะๆขนาดนั้นเสมอไปเนาะ เช่นบางหน้าสมมติเป็นหน้า product detail เนี่ย เราอาจจะเขียนใน site map ว่ามีหนึ่งหน้าใช่ไหมแต่จริงๆมันอาจจะเป็นหน้าที่แบบถูก generate ออกมาเป็นร้อยเป็นพันหน้าเกิดจากจำนวน product ของเราก็ได้ใช่ไหม product แต่ละอย่างมีหน้า product detail ของมัน ซึ่งหน้า product detail มันเกิดจากการดึงข้อมูล database มาแปะไงนะครับ แต่ในตัวไดอะแกรมนี้เราก็อาจจะไม่ได้เป็นต้องวาดเป็นพันหน้าขึ้นตามสินค้าพันชิ้นที่เรามีก็ได้นะครับ ทีนี้โอเคมี site map แล้วเนาะ สิ่งต่อมาที่จะคล้ายๆกันที่คนมักจะงงคือสิ่งที่เรียกว่า navigation นะครับ navigation คืออะไร navigation ก็คือเมนูที่พาคนไปที่ต่างๆในระบบนั่นแหละนะครับ เช่นถ้าในมือถือก็มักจะนึกถึง hamburger menu เนาะ Facebook เนี่ยเมนูด้านขวาสุดใช่ไหมก็จะมี สาม ขีด hamburger menu คือไอ้สามขีดพอกดปุ๊บก็จะมีเมนูออกมา หรือว่าแท็บใช่ไหมเมนูแท็บที่มันอยู่ด้านบนเนาะมี สี่ห้า แท็บกดปุ๊บเปลี่ยนหน้านั้นกดปุ๊บเปลี่ยนหน้านี้อะไรเงี้ยหน้า news feed หน้ากรุ๊ปหน้า marketplace อะไรเงี้ยนะครับ พวกนี้คือ navigation ขอย้ำนิดหนึ่งนะ navigation นะครับไม่ใช่ navigator นะคนหลายๆคนชอบเรียกว่า navigator เพราะเห็นว่ามันคือ navigate navigate คือการไปไปนู่นไปนี่ได้ใช่ไหมเดินทางไปมา navigator ก็คือการแบบอ่ะตัวที่ทำให้เราเดินทางไปมาได้ แต่จริงๆ มันไม่ใช่เตอร์นะอ่ะมันใช้คำว่า navigation นะครับ navigator นั่นคือรายการของพี่ติ๊กเจษฎาพรซึ่งไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ อย่างที่บอก navigation คือตัวเมนูใช่ไหมครับทีนี้ navigation บางคนก็สับสนว่ามันคือ site map หรือเปล่า หรือมันคือ information architecture หรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ navigation เนี่ยมันจะมา level U I แล้วเป็นสิ่งที่อยู่บน U I จริง ๆ ที่ user เห็นนะเนาะซึ่งมันแน่นอนมันจะมี structure เหมือนกันว่าเราจะมี navigation กี่ที่บ้าง หน้าหน้าหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมี navigation หลายที่ก็ได้เนาะเช่นอาจจะมี global menu ที่เป็น hamburger menu ด้านบนสุด มี sub menu ที่อยู่ด้านในหมวดนี้ที่เรากำลังอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นแท็บอะไรเงี้ยเนาะและยังมี footer menu ด้านล่างสุดเนาะก็จะมีแบบพวกเป็นลิงก์ text link ที่ให้กระโดดไปที่นู่นที่นี่ในระบบได้ใช่ไหมมีหลายที่ได้นะครับ และ navigation เนี่ยมันจะอยู่ level interaction ของไอตัว U X Design Pyramid ที่พูดไปใน E P ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ การออกแบบ U X มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ U X Design Pyramid Interaction มันคือการเริ่มลงไปยังหน้าจอเลย Design Flow นะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตเนี่ยไอ้ Site Map หรือว่าไอ้ Information Architecture ที่เราพูดเมื่อกี้ มันยังไม่ใช่หน้าจอเนอะมันไม่ใช่สิ่งที่ user จะเห็น แต่ user สามารถสัมผัสได้เนาะเพราะว่ามันคือแกนกระดูกสันหลังกลางของระบบเราใช่ไหมครับซึ่ง Site map มันเกิดจาก information architecture และ navigation ก็เกิดจาก site map อีกทีนะครับ มันเป็นการ reflect สิ่งที่อยู่ใน site map แล้วก็ทำออกมาเป็นเมนูให้ user เลือกเพื่อจะไปนั่นไปนี่ได้นะครับ ซึ่ง navigation ก็แน่นอนว่ามันต้อง reflect จาก structure ของ site map ว่าระบบเรามันมีหน้าอะไรบ้าง หน้าอะไรเป็น sub ของหน้าอะไรเนาะ เช่นอย่างที่ตอนแรกบอกไปข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทเราอาจจะเป็นหน้า main ของเรื่องข้อมูลบริษัท แล้วก็จะมีหน้า sub ก็คือ store locator ที่รวมสาขาต่างๆ พร้อมแผนที่ของสาขาเนาะ แล้วก็อาจจะมีหน้าที่แยกออกเป็นหน้า chat with us อะไรเงี้ยเนาะ หน้า chat ที่มีฟังก์ชัน chat มันคืออยู่ใต้ทั้งหมดหมวดที่เรียกว่า contact us หรือการติดต่อกับบริษัทเรานะครับ ซึ่งมันก็จะมีวิธีติดต่อได้หลายวิธีนะ แล้วก็ไอตัว navigation เนี่ย อย่างที่บอกมันเป็น ยู ไอ มันเป็นหน้าจอเนาะ มันก็จะต้องไปดูพวกเทคนิคในการดีไซน์นะว่า interaction เทคนิคที่เราจะใช้ในการทำเมนูของเราแบบไหนที่มันเหมาะสมบ้าง เช่น เมนู navigation ใน mobile ก็จะต้องใช้รูปแบบที่แตกต่างจากบน desktop ในเว็บไซต์ใช่ไหมครับ เพราะว่า mobile ที่มันจำกัดเนาะ บางทีเทคนิคการใช้ hamburger menu อาจจะเหมาะสม ส่วนถ้าใช้เป็นแท็บเนี่ยในเมนูบน mobile เนี่ยมันอาจจะใส่ได้แค่แบบห้าแท็บหรือสามแท็บอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าห้าแท็บอาจจะใส่ชื่อแท็บไม่ได้แล้วต้องใส่เป็นไอคอนแทนนึกถึงพวก Instagram เนาะเมนูด้านล่างอะไรเงี้ยใช่ไหมพวกเนี้ยก็จะเป็นเทคนิคที่ต้องคำนึงถึงในการทำ navigation ออกมาเนาะซึ่งมันก็จะเลย level information ไปแล้วเป็น level interaction แล้วนะครับ ก็ขอไม่ลงรายละเอียดมากเท่าไหร่แล้วกันนะครับ ก็พูดถึง information architecture ไปแล้ว พูดถึง site map ไปแล้ว พูดถึง navigation ไปแล้วนะครับ ก็มันจะมีคำหนึ่งที่คล้ายๆกันแล้วก็สำคัญมากเหมือนกันที่อยากจะฝากให้รู้ก็คือคำว่า information hierarchy นะครับ หรือ hierarchy of information เหมือนกันนะครับ information hierarchy คืออะไร information hierarchy เนี่ยคืออ่ะขอตัดคำว่า information ออกไปก่อน มันจะมีคำว่า hierarchy เนาะ hierarchy เนี่ยมันแปลว่าลำดับชั้นลำดับขั้นนะนะมันมาจากสายพวกคณะสงฆ์อะไรทางฝั่งวาติกันฝั่งฝรั่งเงี้ยนะครับ คือสงฆ์เขาก็จะมีลำดับชั้นที่มันระดับโป๊ปถัดจากโป๊ปลงมาก็จะเป็นพระคาร์ดินัลตัดจากพระคาร์ดินัลลงมาก็จะเป็น archbishop เป็น bishop เป็น priest อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมเปิด Google ดูนะครับ แต่ก็คือการที่จะบอกว่าสงฆ์มีลำดับขั้นที่ไล่จากบนลงล่างมานะครับไอ้ information hierarchy เนี่ย จริงๆ มันก็เหมือนกับที่เมื่อกี้พูดเรื่อง information architecture ไปใช่ไหมครับ information architecture คือการจัด information ในรูปแบบ hierarchy งงไหม <laughs> hierarchy คือระดับชั้นใช่ไหม information architecture ที่ตอนแรกพูดไปที่มันกลายเป็น diagram เหมือน org chart เนี่ยไอ้ลำดับขั้นของสงฆ์เนี่ยก็เป็น org chart เหมือนกันนะครับ คือมีเลเวลจากบนลงล่างค่อยๆทยอยลงไปเรื่อยล่างก็มี sub ของล่าง sub ของล่างลงไปอีกนะครับ การจะสร้าง information architecture คือการจัด information ในรูปแบบลำดับชั้นหรือแบบ hierarchy นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยความน่าสนใจของมันคือไอ้ information hierarchy เนี่ยมัน จะหมายถึงอีกอย่างหนึ่งคือ information ที่อยู่บนหน้าจอแต่ละหน้าของเรานะครับ หรือพูดง่ายๆมันคือเสี้ยวหนึ่งหรือ subset หนึ่งของ information architecture ของทั้งระบบเราเนาะ สมมติเราจะมองไปยังแค่บางหน้าจอเราตัดสินใจแล้ว จากการทำ site map แล้วว่าโอเค เราจะมีหน้าจอหน้านี้ที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ contact information ของบริษัทเรา พอเราไปดูใน information architecture ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่าโอเค ข้อมูล contact information เราเนี่ยมีแบ่งเป็นอะไรบ้าง มีแบ่งเป็น ไลน์ มีแบ่งเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมเบอร์โทรศัพท์ก็จะมีแบ่งเป็นเบอร์โทรติดต่อสอบถามทั่วไป เบอร์โทร support นี้ใช่ไหมแล้วก็ข้อมูลที่อยู่ของสาขาต่างๆ ที่อยู่ก็จะมีแบ่งเป็นชื่อสาขาเนาะ street address หรือที่อยู่ถนนเนี่ยถนนเส้นไหนอะไรยังไงใช่ไหมรหัสไปรษณีย์อะไรเงี้ยเนาะเราก็อาจจะมี location เป็น latitude longitude ด้วย เผื่อว่าเราจะไปพลอตลงในแผนที่นะครับพวกนี้มีข้อมูลอยู่ มันจะมีลำดับชั้นของมันอยู่เนาะ ไอ้ส่วนมากคำว่า information hierarchy หรือลำดับชั้นของข้อมูลเนี่ยก็มักจะมองในเลเวลของหน้าหน้านี้ พอเรารู้แล้วว่าโอเค information เราแบ่งเป็นเรื่องเรื่องเรื่องอย่างนี้ คนที่ทำดีไซน์บนหน้าจอเนี่ยอาจจะเป็น UX designer หรือ ยู ไอ designer หรือ visual designer อะไรก็แล้วแต่ นำข้อมูลเหล่านี้ไปแสดงโดยพยายาม reflect ถึง structure ของ hierarchy นี้บนหน้าจอให้ได้นะครับ เช่น เรารู้ว่าข้อมูล contact เราแบ่งเป็น สาม เรื่องนะเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่แผนที่ต่างๆ ของแต่ละสาขา แล้วก็อาจจะมี contact form บวก chat line ใช่ไหมแบ่งเป็น สาม เรื่อง เวลาที่เราดีไซน์ลงบนหน้าจอเนี่ย ก็ต้องพยายามแบ่งให้ชัดเจนเนาะเช่นอาจจะมี title ด้านบนเนาะเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ข้างในย่อเป็น subset ออกมาว่าเบอร์โทร support เบอร์โทรติดต่อทั่วไปใช่ไหมครับแต่ทั้งหมดนี้ต้องเห็นแล้วชัดเจนแล้วรู้ว่าอยู่ใต้หมวดที่ชื่อว่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อใช่ไหมครับหรือว่าอย่างสาขาเนี่ย สมมติเราตัดสินใจว่าเราจะทำไอ้ตัว store locator เนอะแยกไปอีกหน้าหนึ่งของในเว็บไซต์ มันก็อาจจะต้องพอการแยกไปอีกหน้าหนึ่งพอเราคลิกเข้าไปแล้วมันเปิดขึ้นมาหน้าใหม่ มันก็จะเข้าใจ structure ได้ง่ายๆใช่ไหมครับว่าโอเคไอ้ store locator ถือเป็น subset เสี้ยวหนึ่งของ contact information ของบริษัทเราอะไรเงี้ยนะครับ การที่ทำให้ user เข้าใจ structure ให้ได้เนาะ structure พวกนี้ก็คือ hierarchy of information นั่นเองนะครับลำดับขั้น ดังนั้น information hierarchy หรือ hierarchy of information เนี่ยมันคือการจริงๆ ในตัว information architecture เนี่ยมันก็ใช้รูปแบบของ hierarchy ในการวาดมันขึ้นมาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเวลาที่เราพูดถึง information hierarchy เนี่ยเขามักจะนึกถึงลำดับในแต่ละหน้าแต่ละหน้ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีคำหนึ่งคือคำว่า visual hierarchy นะครับ visual ก็คือสิ่งที่มองเห็นเนาะหน้าตาที่มันออกมา visual hierarchy คือการทำให้หน้าตามันออกมา ที่มันสะท้อนให้เห็นถึง information hierarchy ให้ได้นั่นเองนะครับ เช่น ชื่อของหัวข้อหมวดหมู่ว่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมันควรจะต้องเป็นแม่ใช่ไหมชื่อมันเป็นแม่ดังนั้นมันก็ควรจะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นหรือใช้ฟอนต์หนาขึ้น ส่วนเบอร์โทรศัพท์เราแบ่งเป็นสองประเภทนะ คือเบอร์ติดต่อทั่วไปกับกับเบอร์โทรติดต่อ support นะครับสองหมวด ก็ต้องตัวเล็กกว่าอยู่ใต้หมวดที่ชื่อว่าเบอร์โทรติดต่ออะไรเงี้ยนะครับ การทำให้เห็นตรงเนี้ยอะไรสำคัญอะไรเป็นแม่ต้องใหญ่ต้องเด่น ส่วนตัวลูกก็ต้องดูหน้าตาแล้วเข้าใจว่าเอออันนี้ข้อมูลเนี้ยอยู่เป็นใต้ตรงนู้นอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่า visual hierarchy นะครับอธิบายยากนิดนึงเหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการลงรายละเอียดเกี่ยวกับการนำ information architecture ที่เป็นกระดูกสันหลังเนาะ ออกมาเริ่มออกมาใช้งาน มีใช้งานในรูปแบบเป็น อะไรบ้างนะ มีเป็น site map ใช่ไหมครับ มีเป็น navigation navigation คือเมนูที่มันอยู่บนหน้าจอจริงๆใช่ไหมครับ มีเป็น information architecture นะข้อมูลบนหน้าแต่ละหน้ามีลำดับชั้นของข้อมูลยังไงบ้าง และ หน้าที่ของ ยู ไอ designer UX designer ต้องนำลำดับชั้นของข้อมูลออกมาแสดงให้ user เห็นและเข้าใจได้ในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่า visual hierarchy นั่นเองนะครับ ตามทันไหมฮะ <laughs> ถ้างงก็พิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาแวะมาไล่ตามตอบให้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตขายของเช่นเดิมนะครับ Workshop Understand Your Information ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบ สิงหานี้ ตอนนี้ก็ยังขายบัตรอยู่นะครับ ใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับการทำ Design Information เนี่ย เพิ่มเติมนะครับ มาลงมือทำกัน เพราะว่าสิ่งที่อธิบายได้ยากมากใน podcast เนี่ยก็คือการแล้วเราจะสร้าง Information Architecture ยังไงนะครับ การ grouping ที่มัน make sense กับตัวเราและ make sense กับตัว user เนี่ยมันต้องเป็นยังไงต้องมองยังไงนะครับแล้วเทคนิคในการทำ grouping มันมีประมาณไหนแบบไหนบ้างนะครับ ไอ้ตรงนั้นน่ะก็จะมาโฟกัสในตัว workshop เพิ่มเติมนะครับไอ้ตัว podcast เนี่ยก็ผมทำได้แค่อธิบายคร่าวๆเนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเวลาที่เราฟังไปเนี่ยถ้าเราลงมือทำโดยที่ไม่มีคนมาคอยไกด์หรือคอยให้ feedback เนี่ยบางทีมันก็ยากเนาะที่เราจะดูแล้วเราเข้าใจว่าไอ้ที่เราทำมาเราเข้าใจถูกเราทำได้ถูกต้องจริงก็ workshop นี้ก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้มาเจอหน้ากันนะครับแล้วก็มา get feedback มาอธิบายต่อหน้ากันเพื่อ make sure ว่าทุกคนเข้าใจเนื้อหาได้ตรงแล้วเอาไปทำงานต่อกันได้จริงๆนะครับถ้าสนใจก็ยัง ซื้อบัตรได้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับถ้าพลาดไปก็ต้องพบกันอีกทีปีหน้านะครับเดี๋ยวก็คงจะกลับมา rerun ปีหน้าถ้าไม่มีสถานการณ์ โควิดสายพันธุ์ใหม่กลับมาอีกอะไรอย่างนี้นะครับต้องเกิดล็อกดาวน์อีกอะไรเงี้ยนะครับ ก็เท่านี้แล้วกันขออนุญาตขายของเท่านี้แหละครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สุดท้ายถ้าคุณชอบ episode นี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ episode นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow หรือ subscribe ในช่องทางที่คุณฟัง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมื่อเรามี episode ถัดๆไปออกนะครับ หรือถ้ามีคำถามมี feedback หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง Product ด้วยกระบวนการ User Experience Design Research เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ในฟอร์มด้านล่างของ episode นี้เพื่อที่จะส่งคอมเมนต์ feedback หรือว่าคำถามหรือไอเดีย episode ถัดๆไปมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ